เนี่ย มักเลย
อย่างนี้ เนี่ย
อีห่านี่ทำไมมันหลอกเพลงอีเขี้ยวเนาะ
แล้วเราสาวท่านหนึ่ง
ถ้าไม่เลือกเพลงออกก็จะของเนาะอีห่านี่จ้า ไอ้ละแต่งให้มันหลอก มันเพลงกับของ
การถ่ายไปแต่มันมาเร่งว่าสัว มันไม่มีคนอย่างมันกินแต่น้ำซุป
นะคะ
อ่ะแม่กูจะถ่ายอยู่นี่จนกว่ามึงสิจนกว่าสิเช็คบิลมึงสิแอบได้โดนซ้ำใด
นั่นน่ะ บางทีก็จะเล่าเป็นอันผู้ดีได้พี่น้อง แต่ว่ากินแบบนิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยอะนะ อันนี้ซัดเอาซัดเอา พอกินเผาแล้ว
ในหน้าเมื่อไหร่
ตอนฉันโอ้ย น้าหนาวแม่นเราสิขึ้นยืนเราบอก
ซูมใครเหรอ
มาแต่ก่อนมูผุด ตอนมาว่าตอนฉันขึ้นไปเช็คข้าวไอ้เธอน่ะเพลงอันนี้ครับดาวรัดบัตอ่ะ
อย่ามาซูมดิ
ฉันไปเช็คข้าวคนเดียวมันบอกฉันถือไม้ฉันอยู่เฉย คู่ปูก็อยู่ด้านหลังแล้วคนหนึ่งก็อยู่นั่นฉันก็คู่ขา
ซูมโมกินเลย
แบบสั้นแบบสั้นแบบสั้นจนแบบคุ้มเจ้าของบ่ได้แหมสั้นแบบโอ้ยตื่นเต้นแห้ง
มันเห็นสิวจะซุ่มป่านาน
ไอ้นอนตาขาว
อันนี้กล้องหรือจุอันกล้องจุลทรรศน์หรือเปล่าคะ
จิมเมอร์
มันนี่จะขายซุปข้าวโพด ซุปข้าวโพด ขายซุปไหมอ๋อ มันมีอันหนึ่งไหนเหอะ อ่ะอย่างว่ามันนอกมันเล่าอย่างว่าที่ มันมีคำอุทานอ่ะอ๋อบอกอย่างนะมันเห็นนะมันเห็นไหนนะ แบบ เจ้าอะนะที่เอาอยู่ข้างเวทีอ่ะ
เยี่ยวนะบ่
เออแมนบอกว่าแมนอยู่บอก
อันนี้ละ
อีกอันหนึ่งนะ
เออเปล่า
มันอยู่แน่นมันอยู่แน่นนะ
มาแล้วนะคะทุกคน สวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนกันเลยกันนะคะ เสียงไม่ค่อยมีนะคะ เพราะเมื่อวาน ล่ำตากฝนพี่น้องค่ะ ล่ำตากฝนฝนตกนะคะ และซึ่งบ่มีการย่อท้อต่อความยากลำบากนะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ คือ เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะวันนี้หน่อยแบบว่า ทั้งนักดนตรีทั้งหยังสิแหมมาทำหน้าที่ได้ดีแบบดีเพราะแบบน่าพึงพอใจซึ่งสินะพี่น้องมันก็เลยพาไปเลี้ยงหมูกระทะนะคะวันนี้ก็ไปทั้งทีมงานเลยนะคะพากันแบบไปแบบคนไปทีมงานเลยนะคะ ไปได้กินหมูกระทะกันนะครับไปกับบอส นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะนักดนตรี แดนเซอร์แดนหยังนะคะกับ นั่นแหละพี่น้องก็บ่ค่อยได้ แต่ว่านี่ฝนตกจืนถ้าคนได้มาคือจืนมากนะคะ จืนแบบจืน มันจะมีข้อผิดพลาดอย่างกับขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะโอ๊ย ตื่นเบิด ใคร มา ใครมาคะ คะใครมาคะ ไม่ได้อาบน้ำเลยเนาะไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ เหม็นมากเลยอ่ะใครเหม็นอ่ะ โอ้โอ้โอ้
ของอะไรมาไม่รู้มาถึงพี่พึ่ง
อะไร
ขนม
ห้ามฉี่ที่นอนนะ
พริกทอดเหรอ
อ๋อพริกทอดพริกทอดของ
พิมรี่พาย
ของบอของพี่สาวของพี่ ของพี่สาว
ของมิสชิลี่
ของ พี่ทอดของพี่สาวเดี๋ยวจะรีวิวให้อยู่นะคะว่ามันเลิศไหมนะคะ แต่เปิดชิมนะอร่อยอร่อยจริงๆนะอร่อยมาก
ทำไมอ่ะ
คือใครก็ไม่รู้
อร่อยมาก แบบว่าหมาปล่อยหมาครับมาพี่น้อง พากันไปกินอันหมูกระทะมากก็เลย เอาตามจริงนะทุกคนสดได้แต่น้ำ
เอา
เอา โอลาหยอกกับบังแมนบังแมนย่ำ
มันเห็นกองลงเกงแรงตรงนี้แล้วมันอยาก
เอามา อยากเล่นน้ำ
เฮ้ย
ไปวิ่งไปหาห้องพี่ตองไป ขออนุญาตเปิดนะคะอันนี้เป็น มิชลี่นะคะ
เอาล่ะ มันวนเวียนล่ะมันเวียนเทียนฉันแหละตอนนี้
อันนี้รสอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกัน
original หรือเปล่า
ตอนนี้อร่อยจริง
กินกับตำบักหุ่ง
บ่เมนหืนบ่เมนขึ้นอย่างไหนบ่เมนบ่
อุ้ยมันเหี่ยว
ไหน
ฉี่ย้อนก่อน
อร่อยนะ บ่เมนหืนบ่ยัง แต่แก้มฉันเลิศนะจริงๆเขาเห็นขายหรอกแก
มาจุ๊บอ่ะ จุ๊บพ่อน่ะ
จ้างเขาเห็นอยู่ต่างประเทศ
โอลาเปิด
ฮะ
ไอเอ่ย
เอาสุดให้ลูกสาวตามคำขอ
เดี๋ยว แบ่งปันมูนนะคะ
มันนอน
ซุดนะ โอลาฟใส่ไม่ได้นะคะก็ให้
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไปเขี่ยวคอยบอกว่า เขาไปเอาจากเทียนเนี่ยชุดว่าสัน จูดี้ดู
ว่าได้จูงมันเพราะโอลาฟใส่ไม่ได้แล้ว
ให้น้องจูดี้ใส่นะ
โอลาฟอ้วนแห้ง
โอลาฟไม่ใช่หมาแล้วค่ะโอลาฟเป็นหมูแล้ว
อยากหูอยากสอนรู้สอน
เป็นหมูเป็น
โอ้ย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 
เห็นอยาก
จับเลยฉันเนี่ยไม่ยอมใส่
เป็นสร้างคือแม่เป็นหมูเป็นสร้าง
โบมันไม่ยอมใส่มันบ่มัก
ไอ้เพิ่งไปนะ
มันบ่มักบอกพ่อนะ
ไอ้เพิ่ง
ไม่รู้เลย
อีเปรี้ยวตัวนี้ข้างเงี้ยวๆนี่ครับ
อุ้ยได้พอดีอยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แบบตะสั่ง
ไม่ได้เฮเลนน้ำ
เออมันใส่ได้อยู่นี่นะ
บอมันพันอีหยัง มันพันอีหยัง
โอ้ยยังไงคนสร้างหัวหายอ่ะ สระผม
ฝั่งนู้นค่ะ นอนจากกันแล้วมั้งนอนสะบือนะกูจะเหยียบให้
โอ้มันนั่น ว่ามันนี่ยังบ่รู้บัดนี้
ให้มันอ้วนกว่าหมีหมานะ มันตั้งนานละมันอ้วนตัวมันอ้วน
มันบ่กินไป
เอานี่นะ
บ่ค่อยกิน
มา
มันจะกินอย่างที่บอกเก่าๆเดิมๆจะเปลี่ยนให้มันเรื่อยๆเดี๋ยวนะกินมันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆมันสิเบื่ออาหาร
มันสิเบื่อ
หมาพี่น้องว่าเรื่องหมา อุ้ยเผ็ด
สาว
เพชรยังวะ
เผ็ดแบบ
รถเรียงมา
เผ็ดแบบน่ารักน่ารัก แต่ก็ได้อรรถรสดีในการกินพี่น้อง
มันจะห้องมาพีกมันโลเพชรโอ้ย
ไม่บางเจ้ามันไม่เผ็ดใดเนาะอันมันจะ บางยี่ห้อน่ะเหม็นหืนอยู่นะ
มันได้มีได้เด้
มันมีความเป็นพริก
เมื่อนี้มึงตอนนี้มึงสั่งมาตอนนั้นก็เหม็นอยู่นะอีเปรี้ยว
เหมือนเขาจะทอดไม่เกินอ่ะเกรียมเกิน
มันยังไม่ต้องสีหรอหรือจังได
ต้องบาริก้า
แต่อันนี้ไม่เหม็นน่ะ
บาริก้าไม่ได้ใส่อีกมัน
มันดึงได้ไหมเนี่ย
ปาปริก้าหรือเปล่าแม่
ต้องใส่ผงปาปริก้า
มารับ ไปไป
มุนไม่ได้ใส่สายทำ
จะดีเลย
เตรียมน้ำเปล่าเราอยู่ไหนเนี่ย
มึงมันหยอกมึงมันหยอก
ลองบด
ไป ไป วู้ วู้ โย่
มันบ่ได้ซ้ำ
นี่
ที่กัดหนาเลย
มันหยอกกันคนกำลังยาวน้องคนกำลังยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไหม
ไปอยู่บ่อไปชมอยู่บ่อล่ำนั่นนะ
จัด เขาบอกว่าเขาอันไหนพอได้คนว่าเขาหยอกได้ตีกับคนก็ว่าเขาหยอกได้นั่นนะ
บ่ยางได้หนิยายเผิงบ่ยางได้หนินั่งอยู่ตรงไหนก็บ่ยางได้หนิ
อันนี้กับบอลยางนั่นนี่อิตาเลียน นี่
ไปไป
เบิ่งที่ล่ะมา
ไป ไป
ออกมา
หมามันเป็นหมาแบบซาดิสแหมมันมาแบบว่ามาความรุนแรงสินะ
มือล่ะมือล่ะ บ่หยอกอ่ะ
เขาบ่หยอกกันเออเขาบ่หยอกกันเอเตเลกันให้หยอกกันมักหยอก
ขอบคุณที่เพิ่งก่อนลูกขอบคุณนะคะ
มันไปใส่แล้ว
มันบ่ยอมยางอ่ะ
มันยังบ่ชิน
พ่อมากก็เลยบอกพ่อ แต่ว่าใส่ได้บ่ใส่ได้อยู่มาเดินมา
แต่มันใหญ่หมาใหญ่แห้ง
ยากัด
หมาใหญ่แห้งมานี่
เมื่อยเลยเมื่อยเลย
เมื่อยแล้ว
มาดิเร็ว
ถ้าไม่ปล่อยอีโตนเวลาค้างไว้อยู่หรออีโตนสาดมันเวลาปล่อยมา ผัดสร้างมันบัดนี้
แบบพ่อละ
อู้แต่
อีแบบพ่อละเอ้ย
กูลืม
อีแบบพ่อละ
กูลืม
อีแบบพ่อละอีโอละไปพ่อละ
เมื่อคืนนี่คือแบบว่า เอารวดอันพี่น้องที่รอนะครับว่าเมื่อคืนนี่หัน สัญญาณมันเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันใส่ระบบเนาะเมื่อคืนเนี่ยใช้ระบบขึ้นไม่มีใครเล่นเน็ตได้เลยนะคะเมื่อคืน
ใช้ระบบคลื่นเหรอความหมายมันเล่นไม่ได้นะ
เขาดึงใช่
เขาดึงเหรอ
เขาไลฟ์สดไง
มันต้องใช้อะไรเหรอ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนมันหลายมันจุดร่วมคือ
ใช่คนมันเยอะคน 4,000 กว่าอยู่นะวันเกือบ
ร่วมสัญญา
5,000 นะ
อ๋อมันเลยดึงสัญญาณกัน
อ๋ออันนี้คือ
มันไลฟ์สดไม่ได้เลยอ่ะ
ฟรีใช่ไหม น้ำเติมน้ำมันอ่ะ
AIS ไลฟ์สดไม่
ใช่เขาออนก็เลยไม่มีสัญญาณลงคลิปไม่ได้เลยนะครับพยายามลงคลิปแบบโดนมากตั้งแต่ก่อนโชว์วง
เจ็บเนี่ย
ได้ หอบแล้ววันนี้
โอ้ยย่อยปากย่อยคอ กรุบกรุบนี่ค่ะ
จะเป็นดินนะบักฮามเอ้ย นี่
ด่าหมาหรือด่าคน
นี่
ได้อีเปียว
นี่
ด่าหมาหรือด่าคน
นี่
ได้อันเอวาดินเนาะอีบักฮามเอ้ยได้บักฮาเนี่ยไม่ได้ด่าโอลาฟด้วยด่าอีเปียวนะครับบักฮา
นี่ นี่ นี่
โอ๊ยยิง
มาก
เจะนอนรับเลยมันมาสวบหน้ากู
เวลาปล่อยนะถ้าเขาขังกงมันบอมันสิเลนไปห้องเอมมี่กับห้องอันตองมันสิเลนไปสองห้องนี่แล้วพอได้เปิดประตูมันเลนเขาปุ๊บแล้วดิ แบบรวดเร็วนะคะแล้ว
เล่นขึ้น เล่นขึ้นไปแล้วกระโดดขึ้นเตียงอุ้ยมือนี่โอลาฟคือหูแต่ว่านอน
อะไรเนี่ย
กันแล้วก็
นอนเดนอนเดแต่ว่าเหี่ยวนอนเหี่ยว
นอนแล้วก็โมบแล้วก็ข้าวนึงแล้วก็นี่คิดว่าหูแล้วก็เฮ้าลูกหัวแล้วก็แล่นหนีค่ะอ้าวว้าวโอลาฟเงียบแล้ว
เหี่ยวนอนท่าไปคืออะไรกันจะว่าเหี่ยวกูก็งงว่านอนเหี่ยวนอนจังใดเอา เดี๋ยวอำลาพี่น้องก่อนนะครับเดี๋ยวลงคลิปมันจะบไดส้มดูพี่น้องจะคิดฮอดคิดถึงนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดติดตามขอบคุณที่ไปข้ามโฆษณานะคะไปแล้วนะครับพี่น้องคะลงคลิปกันเสียงบะมี่นะคะพรุ่งนี้กับมีงานที่ ขอนแก่นเหรอพรุ่งนี้
ขอนแก่น
พรุ่งนี้ขอนแก่นนะคะเจอกันค่ะ